แต่พระเจ้าบอกพวกเราทุกคนเนี่ยเคยผ่านนรกกันมาแล้วนะ หลายแสนหลายล้านรอบด้วย และอยากบอกให้ทราบว่าพวกเราทุกคน มีประวัติอาชญากรมาแล้วกันทุกคน พระองค์บอกพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเป็นโจรฆ่าชาวบ้าน มาตลอดกาลนาน แล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอรวมเลือดแล้วแต่ละชาติแต่ละชาติ น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย เลือดเนี่ยรวมกันแล้วมากกว่าน้ำในมหาสมุทรโยมคิดดูว่าบ่อยครั้งขนาดไหน นี่นับชาติเฉพาะมนุษย์ที่เป็นโจรฆ่าชาวบ้าน ทุกคนเลยนะอย่ามาคุยว่าตัวเองเป็นคนดีนะ <laughs> อย่าคุย นะนี่โยมมีประวัติอาชญากรเลยนะนี่ นะผู้เจ้าบันทึกไว้หมดเลย ด้วยพุทธจักขุของพระองค์ ไม่พอพวกเราทุกคนเคยเกิดเป็นโจรปล้นชาวบ้าน แล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอรวมกันแล้วน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลย พวกเธอเคยเกิดเป็นโจรประพฤติผิดในกามถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอเนี่ย พระองค์ทรงบัญญัติออกมาเพื่อให้เรารู้ว่า ในสังสารวัฏเนี่ยทุกคนเคยทำทั้งดีทั้งเลวมามากมายนับไม่ถ้วน พระองค์บอกเธอเคยเห็นคนที่มีบริษัทบริวารแวดล้อมคอยรับใช้ไหมเนี่ย ให้เธอรู้เถอะว่าเธอก็เคยเป็นอย่างนั้นมาแล้วตลอดกาลนาน พวกเราเนี่ยเป็นคนเคยรวยมาแล้วตลอดกาลนาน คุยได้แล้วบอกลูกพ่อเคยรวย พระพุทธเจ้ารับรอง เราเป็นคนเคยรวยมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน นะ เคยจนเคยพิการ เป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเป็นพ่อเป็นแม่เคยเป็นมาหมด <coughs> เคยเป็นสัตว์นรกเคยเป็นเดรัจฉานเคยเป็นเปรตวิสัย พวกเราเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลาเป็นมาหมด